เฉยเลยเจ้าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาตองเจ้านี่ ว้า <laughs> ยังนึกนึกว่ามันกินแต่ว่าเด้อเด้อ ปลาตองเห็นแล้วเจ้า เดี๋ยวให้ดูขนาดมันเด้อ ไซส์มัน เต่า ตัวแรกเลย เจ้า โอ้โอ้ โอ เค มันมัน นี่นึกว่าจะมาถ่ายทำคลิปแล้วเนาะ คนเข้าฝูงนี่เหรอ ป้าแถมไปป๊อกขจำนี่นึงขำบอลวากนี่เจ้า เจ้า <laughs> หูบเล็กบเล่น
กำแล้วมาโดนแล้วเนี่ย
กี่กิโลหานี่หา
สามโล
ตานตกหน้าดินนะกะเจ้า สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้าตอนนี้หญิงหนึ่งอยู่ตีบ่อตกป่าหมู่ห้าเนาะเจ้าเนาะ บ้านป่ายางมนเจ้าอำเภอเมืองเชียงรายเนาะเจ้าเนาะ นี่ วันนี้หนึ่งจะมาจอมเบ็ดเจ้านี่ จอมเบ็ดหลิว เชียงหลิวเจ้า ให้ดูบรรยากาศที่หนอง วันนี้คนบ่ปอยเยอะเนาะเจ้าเนาะ ตอนนี้วางเบ็ดเรียบร้อยแล้วเจ้าวันนี้หญิงหนึ่งจะใจเหยื่อกุ้งสดเนาะเจ้าเนาะ กุ้งสดเอ้ยกุ้งสด มาใจเหยื่ออาหารป่าอย่างเปิ้นเจ้าจะลองเหยื่อธรรมชาติพอเนาะ เฮ้เจ้าบูเยอะเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยเจ้าเลยเจ้าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาตองเจ้านี่ ว้า <laughs> ยังนึกนึกว่ามันกินแต่ว่าเด้อเด้อ โอ้ยลื่นเลย หันมันแนกๆกำเดียวเจ้า ติดแล้วดีเต็มแหลกมันมันมัน กำลังจะยกเบ็ดหนี มันมันมันเจ้า ถ่ายรูปแป๊บจะได้มันอันมันกินนิ่มนะเจ้าเนาะยีนึงก็บ่ขึ้นมันจะกินเตื้อ เดี๋ยวรอมันก่อนเจ้า ตอดแล้ว เนี่ยมันตอดตะเกียบมันตอดจะอีแล้วก็มันยุดอ่ะ เนื้อเนื้อมันกินเตื้อบ่ กินยังนี่ เนี่ยดึงขึ้นมาก้อยๆอิ่มได้เจ้า กี้นะ กินหรือยัง ต่อป่าโดดกลางน้ำมันจน โอ้เป็นได้ปลาบูใหญ่ ยังใหญ่เลย เดี๋ยวนี้นะไป ปลาไปเก็บบรรยากาศเจ้าที่มันได้ปลาบูใหญ่เนาะโอ้นี่เจ้า <laughs> น้องเขาได้ปลาบูใหญ่มาดู
ถ่ายรูปออกมาเลย
ตัวยังใหญ่เลยดู โอ้โหกี่โลมหุ่นเนอะ โอ้ ดู ประมาณกิโลฮะ
ตัวนี้ตัวนี้หามาไหนครับ
โอ้ยวันนั้นละกำแล้วมาโดนแล้วเนี่ย
กี่กิโลหานี่ฮะ
สามโล
สามโลเนาะ
ตานตกหน้าดินนะกะเจ้า
อ๋อครับล่อครับล่อเยอะปลอม
รอแหละเดี๋ยวเดี๋ยวขอรูปนึง โอเคค่ะขอบคุณเจ้านี่นึงใจเหยื่อกุ้งสดนะเจ้าเนาะใจกุ้งฝอยเจ้า กุ้งสด เดี๋ยวแกะเปลือกมันอย่างน้อยนี่มันตายแล้วเจ้านี่ เจ้านี่เจ้าเปลี่ยนโมง หันปลาออกตอนนี้นั่น เริ่มตอดละ เมื่อกี้เอากุ้งไปกินตัวละ หันทุนกัน นั่นนั่นนั่น กินจะอีเป็นหน้าใจปลาสตูบ ปลาสตูบมันกิน มันกินเลยเนาะมันมันมันเล็ม ฮะเจ้า กราบเลยค่ะ นี่ใจมือกำไทยนะเจ้าเนาะ สั่นเล็กน้อย กำเมินๆกับปวดแขนเจ้าภาพจะสั่นเล็กน้อย เวลาปักปักกล้องนี่มัน ไม่ค่อยเห็นทุ่นเจ้านี่ หาทำเล <coughs> หามุมยาก ออกกันเนาะ หล่อมาถึงมาเจ้านี่ ไหลกินกุ้งแตกวุ่นๆ ยังมากินกำเดียวเจ้านี่ ดูว่ามันกินไปแล้ว ดู ไม่สึกหรอเลยอ่ะ ละกำเดียวเจ้านี่ไปเอาอัน ไปสั่งกุ้ง มันหลากเบ็ดอย่างนึงไปปุ้นขนาดนี้มาเอาไปหว่านต่อนี่เจ้า ว่าแล้วตอนจอทายมันก็บัดกินปลาตองเห็นแล้วเจ้า เดี๋ยวให้ดูขนาดมันเด้อ โอ้ย ขนาดไซส์มัน ตด ตัวแรกเลย เจ้า อ่ะโอ้โอ้ย โอเค มันมันโอ้นี่เจ้า ยี่นึงว่าจะมาถ่ายทำคลิปแล้วเนาะ คนเข้าฝูงนี่เหรอ ป้าแถมไปป๊อกจำยิงหนึ่งคำพ้นวากนี่เจ้า เจ้า หูบะเล็กบะเล่น โอ้ยป่านินกำลังเข้าไปขำต่ออย่ามาหู้เจ้านี่เออป่าน้อยนี่เห็นตัว นี่เนาะ ดูกี่ตัวนี่ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดตัวเจ้า น่าจะประมาณโลสิบเอ็ดสิบสองตัวเนี่ย โอ้เดี๋ยวอีกหนึ่งซ่อมจำแล้วเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศให้ดูใหม่เนาะเจ้าเนาะดู ตัวยาวเป็น คนหลอดได้คนเลยอ่ะ ขำเจ้านี่ ยังหันหน้ามันวนมาพอดีเนาะก็เลยยกออกว่าจะเลิกถ่ายทำแล้วอ่ะ เจ้าเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันไหมเจ้าแป่งซ่อมจำปี๊บนี่เจ้าอีกหนึ่งซ่อมเสร็จละ แต่พอเจ้า ปันไหนอ่ะ นะตีนห้องเมืองเจ้าอีกหนึ่งพอตะเนี่ย น้ำมันใสแล้วก็ หันเป็นเงาเหมือนปลาเลยเนาะเนี่ยมันลอยหัวอยู่หันเจ้า ปุ่นเนาะไถ่ตัวโลสองโลปุ่นเนาะ น่าจะเป็นปลาในเจ้านี่ ปุ่นเนาะเออน่ะเนี่ยไอ้ติงมายืนอยู่เนี่ยละพอแล้วแม่นแม่นยังดีน้องหว่าก็ ฮะ ฮะดำๆน่ะ ไอ้ยืนที่น้องพอนี่ หันก็แม่เนาะ พ่อเหมือนปลาเลยอะ สองตัวกันนะนี่ตัวแม่นแม่นมุ่ง ปุ่นอะตีต้นบะเดียต้นนั้นนั่นปุ่นอะต้นซัก ปุ่นอะลายต้นไม้ปุ่นนะ ลายต้นไม้ปุ่นเห็นนะ ไอ้ลายลายปุ่นเห็นนะ แม่เนาะ ใบซักกะ <laughs> พอยังป่าไว้ เออเว้ยบอกกองซ่อมแล้วก็บหันจะได้ไอ้ยังไปบ่มาขำเนี่ยมาเออ แม่นไม่ไหมว่ะ น้ำลงรู้นี่ ก็พอยังป่า โอ้ยแม่นไม่แม่นเหงา ก็ตัวเนี่ย ตอนนี้เจ้าหลังจากเซียนคม ช่องหลอกหลันมาแอวหาเนาะอย่างนึงไปขอเหยื่อมาควิดมันมา ยกได้ป่าซิวน้อยนี่เจ้า เปลี่ยนจำเป็นจำทีเนาะนี่ เดี๋ยว จะยกขึ้นดูเจ้า โอ้ย ป่ายังบ่ฮู้ มีป่ายังบ่ฮู้เลยเนี่ย โอ้ยปลาจีนน้อยแม่ นี่ปลาจีนน้อยอ่ะ นี่เจ้าแม่นก็แม่นแน่นอนนะเนี่ย มันจะปลาซิวนะเนี่ย นะดูว่าปลาแกทีฮะไปปล่อยไปปล่อย ปล่อยในนี้ ยกขึ้นดูเจ้า ใส่เหยื่อไปแล้วเสียดายอันตีวางมันหยกเยกหน่อยเนาะเจ้าเนาะ
ที่วางมันเปียง
มันเปียงเออเว้ยเพราะมันเปียงมันเข้าแต่นะแม่เนี่ย
เออนี่ นี่ก็มันเข้า
จำมันเจ็บอ่ะ ไม่ไม่ไม่
มันเปียง
อืม วางจับเป็นเตี่ย
เออ
นี่ มันเล่นกันเจ้าเป็ดเล่นน้ำน้ำวนเจ้าลุ่มลำลุ่มลำ ตอนนี้เป็นน้ำวนเจ้านี่ โอ้ยปลาตองตัวใหญ่ ไม่นักบอด ใบซักเจ้า ถ้าท่านให้เป็นต่ออีกนึงเอาจำไปเกาะหันกำนั่นนะปะ วากเป็นปากฉลามเลยอะอย่างกว้างเลย น่าจะมีปูนมีเล็กเส้นถ้าท่าน หรือกิ่งไม้ หักไม้ เล่นสกี <laughs> เจ้า อ้าวไหลปลามาเนอะ เป็นหวานเมื่อคืนนี่ปลาในมันลอยหัวตรงเนี้ยวอะ เป็นหมูเป็นฝูงเลยนะมันมาถ้ามันมาเจ้า เขาเปิ้นมายิงกันอะเปิ้นเอาปืนลมมายิงกัน ยิงป่าปืนยิงป่า โอ้ติดตั้งแต่เจ้าดู สามตัวก็นะ นกจ้า แกะแกะแกะ ปลาซิวปลาโซ่ โอ้หลายตัวหลายตัวสี่ห้าตัวกันลูกหกตัว หาว่ามันได้ป่าวะดู แต่ติดบน พ่อปะทีบหารนะย้อนแสง โอ้ยตายแล้ว โอ้ผมออกปุ่นเจ้า น่า ห้าหกตัวก่อนเนาะเนี่ย ตัวนั้นพอใหญ่เจ้าหนึ่งเคยหัน มาเอาพอกับกลางจำอยู่ตั้งหิม ปลาซิว
ที่ขึ้นไปจังเตอเนาะ
เจ้า
อืม
เกาวันกะโอ้ยอย่างดึกๆมันลังจะตกต่อเฮกะ ป่ามีอ๋อป่าบ่มีโอ้สองตัว ปลาน้อยปลาน้อย ก็เตือบหันป่านะมันคำ นี่เนาะหนึ่งตัว เก็บเล็กผสมน้อย น่ะน่ะน่ะเป็นตักต่อแน่นอนน่ะล้างนะ อันนี้เจ้ามีปีมันบอกว่ามี ยายเป็น ตกจำอยู่หน้าปากเมืองฮะเนาะเดี๋ยวไปดูเจ้ามันใจจำน้อยๆ ป่าน้อยเข้าดีขนาดเจ้านี่ เอาลองไปพอเจ้า สงสัยย้ายตีหนึ่งซื้อกุ้งที่เปิ้นนี่แก้นี่ ถ้าจะแม่นเดี๋ยวไปดูเจ้า นี่
เออไปยกไปเหี่ยมดใส่ไอ้เจ้าบ่ได้เอิ้นเดี๋ยววันใหม่ก็นอก
กะอ๋อ เจ้าวันใหม่ก็ได้ นี่
ปลาจิ้วมัน
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพอเปิ้นได้กี่ตัวแล้ว กำลังยกนี่กะเจ้านี่
เออกำลังมา
อืมโอ้ได้เต่าน่องเลยน้องไม้ยกลำเจ้าละ เข้าสองกำเนี่ยแต่
เออป่านี่มันถึงนั่นเนาะ
เออ เออเนาะมันออกในกลางกำมันน่ะ
อืมมันอยู่ปื้นจำจ้ะ
เออมันอยู่ปืนเออเนาะอ๋อเฮ้ย
นะเนาะตัวน้อย ปล่อยมันไปเหี่ย
เออถ้ารุ่นนี้ก็ปล่อยแต่
เอาว่าเอออันนั้นมันออก
แต่อ่ะ มันออกนะแต่
เฮ้ยมันแรงอะตกพกอะ
น้องลูกบ่มีจำใหญ่น้อยอ่ะมันวางแบบดีๆขนาด
อืม
เจ้า ขาจำมีไม่ได้เอาขาจำน้อยมาเอาขาจำใหญ่มาเหี่ย จำหกศอกเจ็ดศอกมีอยู่
ไปเอาไม้ไหนหูมาหันมามามาซื้อแก๊บแล้วไปตั้งใดเหี่ยมหัวไอ้บ่นะ
เออ
ว่าจะไปเอาไม้นี่จะแปลงขาจำกันนั่นล่ะ
เออ แกโอ้ ไปเอาตังใดฮะ
อ๋อวันนี้ไปอบรมดอยลานดูแน่
อ๋อ
การจะรวดเอาไม้เขามาอี
เจ้า
ไปตั้งใดเหี่ยมหูนะหัน
ขาจำน้องก็ใจไม่เป็นเล่มเหรอ ซื้อเป็นเอา
อืม
ไม่เป็นเล่มมันไม่เหี่ยวนั่นนะ
โอ้อัน
ไม่ตันๆนั่นน่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เราเอา
เออนี่เหล่า ไม่อันก็ดีไปอย่างมันเด้งดีหรอ
แต่
เจ้าถ้ามันแก่แล้วนะมันแบบบยุบตัวแล้วอีนะ
อืมมันไม่ใช่เข้านะมันเข้ากำเดียวอันน่ะ
เฮ้อ เออเป็นอันแต่
เนี่ยกับเตือเปิดเอาตกอันเมื่อวางตีน้ำนี่แห้งเนี่ย
เจ้า
เอากุ้งได้
หลังบ้านนี่แม่น่ะป่าออกออกนี่
เอากะ
เออย่ำตก
กูเตอตกอ่ะ
เออตกโมงน่ะเหมาะขนาดเลยนะน้องยังว่าถ้าข้ามไปไหลปุ่นได้ถ้าเปิดนะเหมาะขนาดแล้วนะ
ไปพอตีไปพอตีรถไถกันเลย
เจ้าไอ้พอติดรถไถเจ้าอยู่บ้านก็ใจม่วน
เขาเรียกว่าไปดอยลานแบบมาหันไข่ซื้อแกมาไว้ให้หัน
<laughs>
ไป
โอ้ปลานี่สมัยกันเนี่ยปลาใหญ่จะเข้าด้วยน่ะเนี่ย
เข้าแบบ
อืม หันปลานิลนักนัก
ตอนนี้
จำน้องมันใหญ่ นะตักต่อเนี่ย เหมาะขนาด ดูปลาออก แม่เมาอาหารเป็ดอาหารไก่มามัดใส่ตัว
โอ้กูเตือกก็จะใส่เต็มนี้
นะ โอ้ผักบุ้งเนาะ เหมาะขนาดเหรอ อ๋อนี่นาแม่มดก้าเนี่ยแหละ
อันนี้แม่มด
อ๋อนาแม่เป็นเจ้า เป็นแปลงฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ดอยู่นี่ตัวเรียบร้อย เพราะนั่นหลงไปตัว ข้ามหน้าไม่ได้ได้หมู
โอ้มันจะไป
แล้วก็กำปิกมันปิกมาได้นะน้องลองปล่อยมันลงน้ำเสียเป๊ะเปี้ยลมแจ้ลมไหนเหรอเก้า <laughs> แล้วกำออคือ <coughs> โอ้ใส่กับใส่เจ้านี่ไปใส่ใส่เจ้านี่
เออ
แมลงนี่ก็เข้าแหละเจ้าแหละกุ้งอ่ะ
เอาแล้วทำยกไปแล้วนะ
อ่า
เออมันมีป่า
เออ
จับนี่มันมาชอบได้
มันหันก็หาเนาะ
เดี๋ยวว่า โอ้ป่าที่พูด
โหโหอยู่ปืนแหละ
เออ ยาจับกระแตบเอาไปแล้วเนาะ
เออ อ๋อปลาอยู่ปืน
ป่าที่พูดจับ
งมอย่างเดียว
เออโอ้น้ำน้ำ
<laughs> อยู่ปืนนะ น้ำเลิกเนาะ
ถ้าเปิดเปิดเสียงแป๊ะๆนี่แบบ ตาย
อืม
เดี๋ยวถ้าเปิดปันน้ำมาเอาหน่อยนี่นะ
เจ้าเอาอย่างไรงมเอาอีก
เอาอย่างตักเอาป่ะ เอาเอาโลดมาปั่นนะมันได้
<laughs> อ๋อ
เออบักเข้า
มาเข้าเว้ยเพราะน้ำไหลๆเนาะคือมัน เมาหัวมา
เออติดต้นนี้
โอ้แห้งเหี่ย
ภาษาเขา
ตุ่นตุ่นท่านหน่อยไม่ดี
ภาษาเขา
เจ้า
เดี๋ยวหันนอกไป
อืม
ดู
อันนี้เนี่ยนาบัญญานาปังเนี่ยเจ้าแหละ
นี่เป็นห้า
อ๋อเนี่ยนาปีเดียวเนี่ยเนาะปีเตือเนี่ยเนาะ
มีสองตัว
อ๋อปีสองเตือนนั่นเขา
นี่นะโอ้ บักแก่
มาแพ้แม่เฮ้ย
เออ
เออมีมี อะไรอะไรอะไร น้ำไหลเขาถากว่าเฮ้ย มันตันตั้งตัว
ใจใจกันเด็ดคาคาน้ำไก่จะแห้งกันโต๊ะได้เนาะน้ำ
อ๋อเจ้า
น้ำคุณมันออก
เจ้า
โอ้โอ้บักแก่แล้ว
โอ้มายืนตั้งเพะ เออ ถ้าตุนๆนั่นดีกว่ากะ ดีกะ ลายรถไถ
อะไร
เอออะไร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 โอ้กำนี่หลายตัวกำนี่หลายตัว
เอามา ไปเอาจำตัวมาจำตัวใหญ่วางพวกนี้
ใหญ่วางได้ว่ะแม่
ได้ค่ะ
เอ๊
มันน้อยล่ำ
เดี๋ยวลองเอาจำใหญ่มาวางอี
เออ อันนี้มันน้อยล่ำ
เจ้าเจ้าเจ้า ตอนนี้เจ้าแม่บันบอกเขาไปเอาจำน้องไม่ยกพอต่อว่ะปลาซิวเข้าเต้เจ้านี่ ม่วนขนาดเสียดายแบตก็จะหมด ไม่ได้ชาติไว้ม่วนขนาดได้ท้ายพอสักสองสามช็อตเจ้า เอาเด้อ โอ้ยโอ้ย
เขาคอป่าแล้วมาเข้าไหม
ฮะ
รถไปรอให้มันเข้า โอ้โหทำเนี่ยนะ
โอ้ปลาคำก้นจำดู
โอ้
ดู โอ้ยเหลือกี่ตัวเนี่ยนะมันขำจำดู โอ้แต่อีนี่จะได้กินอยู่เจ้านี่ <laughs> ปลาซิวทั้งนั้นเลย เนี่ย ดูคำขำจำมันดู เด้อ มันจะวางอันเจ็บนะเจ้านี่ จำร้อยอยู่เจ้า จำร้อยหายย้อนแสงกำ ก้มหน่อย จะดึงงั้นค่ะ ดึงก็ไม่ได้
ผมถ่ายจะตกขึ้นนะ
เออนั่นหก
มาได้ไหมงั้นออกไปจากกันนี้
ฮะ น่ะ ลงมาได้เดี๋ยวกันเด้อ โอ้ย เนี่ยเจ้า
มาไปที่บ้าน
ถามแม่ว่าแล้วว่าวันพุธมาทำคลิปตอนนี้ได้กอปันว่าอนุญาตอยู่เนาะ เดี๋ยวหนึ่งไก่มาเก็บบรรยากาศให้ดูใหม่พรุ่งนี้เจ้าใหม่นี่เขาจะม่วนอยู่ เดี๋ยว ลงเพียวอย่างให้เรียบร้อยเนาะ โอเคเจ้าเดี๋ยวเกิดไปดูผลสรุปท้ายคลิปแล้วเจ้าเนาะว่าวันนี้อย่างหนึ่งได้ป่าต่อใดเอานี่เจ้าสรุปผลงานอย่างหนึ่งกำเดี๋ยวบัไดไปใหม่ฮะเนาะ แม่เปิ้นจวนไปอันเฮือยกตีใหม่ตีน้ำไอรถไถฮะเจ้า นี่ ได้ปริมาเฮืออันแม่เปิ้นแกงใส่อัน เออบัวลอยแอมกำ <laughs> เออฝั่งอันปิกมาก่อนเนาะเจ้าเนาะเดี๋ยวกว่าบัตตันเปิ้นจะปิกบ้านเนี่ยก่อน ตอนนี้ เสียนคมหายไปไหนละ ปุ่นเจ้า ไม่ได้เก็บคลิปกับเซียนคมตัวใด เออ โอเคเจ้าเดี๋ยวคลิปนี้อีกหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อน กับบรรยากาศใหม่ ทั้งยกจำ <laughs> ทั้งอันจำเบ็ด <laughs> ใหม่อันอย่างก็หมู่ห้านี่เจ้า เจ้านี่เจ้าขอบคุณทุกการรับชมเจ้าเดี๋ยวติดตามอย่างหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า